สงสัยนี่ก็อ้าวสงสัยก็ถาม แต่เพียรพยายามอย่าเอาตำรามามากให้เอาภาคปฏิบัติแต่ส่วนมากคนจะเอาตำรามาถาม ถามตำราเราเราตอบภาคปฏิบัตินี่ เข้ากันได้นะ แต่เหมือนลูกเราถามเมื่อเช้านี่ ที่มาทำบุญ ที่เราจะเป็นคู่บุญบารมี หรือ เป็นอะไรมันก็ไม่เที่ยงอ่ะถ้าจะพูดถึง จะว่าคู่บุญบารมีมันก็ไม่เที่ยงอ่ะ เพราะบางชาติก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน จะว่าคู่บุญบารมี คู่บุญบารมีเราจะเห็นชาติสุดท้าย ที่สร้างบารมี ที่สุดโต่งมา อืมก็เหมือนพระนางพิมพา กับ พระพุทธเจ้า อันนี้สร้างบารมี คู่กันมาคู่กันมาคู่กันมา ที่บอกว่านี่คู่บุญบารมี แต่เมื่อสุดท้ายบั้นไปก็ไม่ใช่อีกอ่ะ ที่จะพูดถึงเนี่ยก็ต้อง ตัดสินปัญหา ทิ้งคำว่าคู่บุญบารมี ต่างฝ่ายก็เข้าสู่มหาปรินิพพานเข้าสู่มหาปรินิพพานทิ้งบุญทิ้งบาป ทิ้งคำว่าคู่บุญบารมีทั้งหมด ถ้าจะพูดถึง ถ้าทิ้งทิ้งไม่ได้มันก็เวียนว่ายตายเกิดไม่มีวันที่จบสิ้น นี่ก็คือบอกว่าคู่บุญบารมีคู่บุญบารมี นึกตึกตองไปมันไม่มีเพราะโลกนี้มันไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ถ้าไปยึดไปถือ เพราะไม่ใช่เราไม่มีของของเรา คู่บุญบารมีพูดได้เมื่อสร้างบารมี อืมจะเป็นคู่กรรมคู่เวรคู่อะไรก็พูดกันได้ ถ้าบอกว่าเอาพูดกันได้นะ อืมพูดเป็นเพื่อเป็นสื่อธรรมะหรือว่าเป็นสมมุติฐานในคำพูดนี้ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อจบเกม เหมือนพระพุทธเจ้าและพระนางพิมพาก็ต้องทิ้งกัน อืม ดับเชื้อ แห่งคำว่าบุญบารมี สิ่งที่ดีๆที่สร้างมาคือบุญและบาป ละอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์จึงเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ นี่ถ้าบอกว่าคู่บุญบารมีนะแยกออกมานะมันเป็นอย่างนั้น มันก็เลยไม่มีว่าคู่บุญบารมี ที่บอกว่า เป็นตายและอยู่ร่วมกันตลอดอนันตกาลมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มี มันมีบางชาติก็เป็นผัวเป็นเมียกันสุดที่รักบางชาติเป็นผัวเป็นเมียกันทะเลาะเบาะแว้งกันฆ่ากัน นั่นเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันบางชาติก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นพี่เป็นน้องเป็นวงศาคณาญาติก็แล้วแต่ คู่บุญบารมี ตัวนี้ถ้าจะพูดแยกมา มันก็ได้แค่การสร้างตัวนี้ไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางนั้น พอถึงนั้นปั๊บก็จบเกม ไม่มีอีกแล้ว ยุตินี่แหละคู่บุญบารมี ถ้าจะบอกว่าคู่บุญบารมีนะลูกนะ ทิ้งคือเป็นผู้ที่ละบุญและบาปแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีการที่จะสร้างบารมีต่อไปอีกเราจะบอกว่าคู่บุญบารมี ต่อไปจนนั้น คู่บุญมีสร้างเข้าสู่มหาปรินิพพาน ใช่ สู้กันนี่หมายถึงว่าไอ้คู่กันมานี่เป็นคู่บุญบารมีคู่กันมาคู่กันมา แต่เวลาที่ก้าวเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วดับเลวซึ่งขันธ์ตัวนี้ ขันธ์ห้านี่ ทิ้งแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ตัวนี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าจะพูดถึง นี่ภาคปฏิบัตินะก็ยุติตรงนั้น เป็นหมื่นสี่พันกันจึงเป็นเพียงสมมุติที่สอน สิ้นสมมุติแล้วไม่มีคำพูดอีกเพราะจิตอรหันต์พูดไม่เป็น นี่มันก็เลยเป็นเหตุที่คนยังไม่ถึงก็เลยว่าเอ๊ะนิพพานเป็นยังไง เออ มีสถานะยังไง ว่างสว่าง มีลูกมีเมียไหมมี ความสุขแบบไหนนี่ จินตนาการกันไป นึกตึกตองกันไป ความเป็นจริงแล้ว นิพพานก็คือเป็นผู้ที่ละบุญและบาปสลัดออกจากหัวใจได้แล้ว โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะไม่มีในหัวใจตัวนี้อีก จึงจะสามารถเข้าสู่นิพพานคือดับ ความโกรธโลภหลงทิฏฐิมานะอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ตัวนี้ได้ แต่จะบอกว่าเอาตัวนี้ เราต้องทำบุญให้สุดโต่งเข้าสู่มหาปรินิพพานใช่ เพราะเป็นสมมุติในการสร้างบุญ ทำบาปอกุศลไม่สามารถเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ ใช่ แต่หารู้ไหมว่าบุญกับบาปมันต้องคู่กันไป ทำดีสุดโต่ง พวกเธอยังไม่ทราบว่าบาปมันแอบแฝงอยู่นั้นมันหลบซ่อนอยู่นั่น เมื่อความโกรธเกิดขึ้นปั๊บนั่นแหละบาปอกุศลเข้า โกรธมากทำลายบุญทั้งหมดบุญที่ประพฤติปฏิบัติมาไม่เห็นไม่มี หายเกลี้ยงต้องสร้างใหม่ นี่แหละเรียกว่าสร้างบารมี กำลังทำเพียรสุดโต่งเดินจงกรมนั่งภาวนา ความโกรธหรือความรักเขาขึ้นมาเท่านั้นแหละ ทิ้งปั๊บเลย ไปเอาชั่วล้วนๆได้กลับมาสร้างใหม่อยู่อย่างนี้ การสร้างบารมีของสัตว์โลกนี่ เลยถึงเป้าหมายยากมากที่สุดเนี่ยก็เพราะว่าไม่มีสัจจะความจริงตัวเดียวเท่านั้น ไม่อาจหาร ไม่กล้าบ้าบินไม่โสตุโสเป็นโสตายเพื่อกำลาบพวกเปรตพวกผีนี่หัวใจนี้ให้มันสิ้นซากไป มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวว่าไปข้าพเจ้าข้าพเจ้าทำอย่างสบายนั่นเลยคือมหากิเลสมหันตภัยมหันตทุกข์ ตัวภพตัวชาติตัวก่อภพก่อชาติในหัวใจของสัตว์โลกแม้หัวใจของเราก็เช่นเดียวกัน นี่เราผ่านมานี่เราไม่ได้สงสัยนะเราสอนนี่ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าตัวนี้เราทำลายไม่ได้ นั่นแหละทำบุญตลอด ไม่สามารถที่จะเห็นบุญของตัวเองโดดเด่น เพราะบาปกุศลเข้าครอบงำปั๊บ พอความโกรธเกิดขึ้นปั๊บมันก็เข้าครอบงำปั๊บเลย แล้วก็มาเริ่มสร้างใหม่เดินจงกรมนั่งภาวนาใหม่ นะ แต่ถ้ามีสติกำลังปัญญาอยู่ความโกรธเกิดขึ้น บีบบังคับมันให้มันอยู่ใต้อำนาจของหัวใจตัวนี้ เราไม่ได้ทำใหม่มีแต่เพิ่มขึ้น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 ถ้าเป็นน้ำน้ำก็ใสสะอาด ความโกรธและความรักตัวนั้นไม่ออกมาเพ่นพ่านให้เห็นเพียงเกิดดับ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  ไม่ส่งผลทางกิริยาและวาจา ผู้นี้จึงจะไม่ได้ วกกลับมาสร้างบุญใหม่ ต่อเลยปั๊บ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 เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีป้างทำลายภพทำลายชาติเข้าสู่มหาปรินิพพาน นี่ความอาจความหาญอยู่ที่จุดนี้ นี่หัวใจตัวนั่นน่ะ ใครจะกำลาบมันได้ ยังไม่เห็นสามแดนโลกธาตุ เห็นแต่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก นอกนั้นยังไม่เห็น เอาความโกรธเป็นใหญ่เอาความรักเป็นใหญ่ ตัวนี้ทำลายสัตว์โลกทำลายหัวใจของสัตว์โลก ทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกไม่มีวันที่จะจบสิ้น ลูกเขาก็เลยเขียน เป็นคำกลอน